สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสว่างใจคือเก่าคือเดิมเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือทางฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศก็สว่างยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้เฮาก็มาหาสาวพิมพ์กับเมพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งไปชมรับกันเลยเนาะ ไปหา กำลังสิเข้าไปหาเม พรกับเอ้ยพิมพ์เนาะ พี่น้อง มากับสาวลายสาวพึ่งพี่น้องพุ่น
สบายดีสว่าง
โดยสบายดีพุ่นพุ่นได้เพมเพิดเนาะจากผู้ใหญ่เนาะ
จากผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มาจากอเมริกา
แม่เนาะสว่างเอื้นมาเป็นนั่นก็คืออาจารย์แม่เนาะที่เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเลย
อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ มามาทางครอบครัวสาวพิมเนาะกะ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องแทบจะจื้อเนาะถ้าบ่จื้อหัวเฮือนแม่นพี่น้องแล่นตายเลยเพราะว่าสาวลายอยากจื้อหัวเฮือนของเพิ่นเนาะ
ผู้หินทรายกองบักใหญ่เพิ่นมาให้เฮ็ดเฮือนเนาะกับ ห้องน้ำเนาะ โอ้ เพิ่นกำลังสีสาบเนาะ พี่น้องเอ้ย มาสิมาส่องเมืองทางสร้างเพิ่นเนาะ สบายดี
สบายดีสบายดี
สามคนนี่บ่สั่ง
ด้วย
โอ้ เสียเงินไว้ใช้ได้เนาะสามคน <coughs> พ่อหยอกสร้างเพิ่นพี่น้องเลย น่ะเพิ่นกำลังโบกเนาะโบกเฮือนสาวพิมพ์พี่น้องเลย อาก็มาเบิ่งสร้างผสมปูนเนาะสลาย
แม่นเพราะเฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นผสมปูนจักเทื่อเนาะ
สร้างเพิ่นกำลังผสมปูน
โดยโดย
สาบจักมือแล้วนี่จ้ะ
มือเดียวมือนี่นะ
โอ้เพิ่นหากนมาเมื่อนี้เนาะ
เอาคนละคนกันบ่กับสร้างรุ่นนั้นมามาก่อน
อันเดียวแหละ
ตั้งแต่ว่าเพิ่นไปทางอื่นบ่เมื่อวาน เพิ่นมีงานหลายเนาะ
วานนี้ก็มา
อืมมาก่อเนาะสงสัยวาน
ก็แล้วเมื่อวานนี้เด้มื้อนี้ก็มา
โอ้ เอากับบริมาแต่ดุนเนาะเพิ่นก่อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
มาแต่ก่อนกะเพิ่นหาแต่เฮ็ดทางหน้าเนาะมาตอนนี้ก็ป้า คือแบบ ไวขนาด
ก็ดีใจนะสาวพิมพ์เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่น สิได้เฮือน แล้วพี่น้องเอ้ยมันก็สิอาจสิดีกว่าเฮือนเก่าเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นฝากระจาดเฮือนเก่าเพิ่นพี่น้อง เออต้นก็ ต้นกระถินเพิ่นก็ได้บักเนาะ มันใกล้เฮือนเพิ่นพี่น้อง สงสัยเพิ่นย่านพายุมาเนี่ยมันสิหักทับเนาะ เพิ่นก็เลยบักถิ่น สว่างสิพาพี่น้องไปหาสาวพิมพ์กันเลยเนาะ
บ้านเฮาจะไปพาไปนะ
อยู่บ้านเฮาบ่มีวิธีรักษา
ไปหาหมอใด
ไปลงโรงหมอบ้านเฮานี่แหละ
สบายดี
สบายดี
โรงหมอใหญ่
โดย
โดย
คือแบบว่าที่ผ่านมาเนาะตอนที่มันยังบ่แตกและตอนที่มันยังบ่ติดเชื้อเนาะ
สบายดีไม่โพดเนาะ
อืม
ตอนที่มันเริ่มสิเป็นระยะหนึ่งระยะสองเนาะเพราะว่าแผลกดทับก็คือว่าเนี่ย
อืม
ระยะที่สี่เนาะฮอดฮอดกระดูกเนาะของเพิ่นนี่ระยะสามแล้วทีนี้ก็หมอก็บ่บอกว่าบ่มีวิธีรักษาเว้าเว้ากันที่ผ่านมาเนาะมีแต่ว่าไปกวดนั่นกวดนี่เฮาเสียเงินเรียบร้อยแล้วห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนนี่แล้วก็มาบอกว่าบ่มีวิธีรักษาซึ่งเฮาก็เสียเงินไปแล้วเด้ก็คือแบบเป็นแบบนี้ตลอดมาก็เลยว่ามีวิธีเดียวก็คือข้ามไปมุกอย่างเดียวข้ามไปฝั่งไทยอย่างเดียว
อ่าเวลาค่ะสมมุติว่าเจ้าไปเนาะเวลาไปนี่ต้องต้องอาศัยรถพี่น้องจ้างเขาประมาณเท่าไหร่
พันหาไปกลับ
อ๋อเวลาไปนี่แม่พ่อได้ลงที่บัตรบ่หรือจังได
บ่
เฮ็ดหนังสือ
ก็คือเฮ็ดอยู่ในนั่นแหละเฮ็ดอยู่ในด่านนั่นแหละก็บอกว่าเพิ่นว่าย่างบ่ได้
โอ้แล้วเพิ่นเฮ็ดได้บัดนี้
คืออันน้องพิมพ์เพิ่นไปเฮ็ดให้
อัน ข้อยก็ไปเฮ็ดให้
บ่เขาสิเฮ็ดได้ให้เจ้าผูกท่าจังใดหยังซั่นซี้นะ
ก็คือเฮาก็เตรียมอันรูปไปสองใบเนาะแล้วก็อันที่ว่าเฮ็ดอันใบไปชั่วคราวคราวเดตัวสีขาวสามสิบหรือว่าห้าสิบพันน่ะ
โดย โดย โดย
เขาก็เขียนเขาก็เอาปึ้มสำมะโนครัวที่อยู่หยังเขาก็เขียนเขียนเขียนให้เรียบร้อยเขาก็ข้ามไป
อืม อืม
ข้ามไปแล้วเขาก็ข้ามมา
โดย
ที่ว่าอยู่ได้สองคืนสามมื้อ
ลอง
อืม
อันบัตรนั่นน่ะ
แม่นฮู้จักอยู่แต่ว่าเขาอ๋อเข้าใจแล้วที่ว่าไปลงเฮ็ดบัตรก็คือ คือสาวพิมพ์ว่าเฮ็ดปกติหั้นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดให้แม่นบ่
โดย
อ๋อก็สิถามนี่เพราะว่า วันนี้รถเพิ่นน่ะนะเพิ่นยังรับส่งพาเจ้าไปอยู่บ่ควรพี่น้อง
ก็คือ
สบายดีเนาะแม่พร
ยังรับส่งคือเก่าอยู่แต่ว่าถ้าว่าอยากไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะก็แม่นว่าบ่ได้ไปก็สี่ปีแล้วโดย
โดย
โอ้สบายดี
สบายดี
แต่ว่าเงินก็ยังบ่มีนะสิไปหาหมอเนาะ
โดย
เพราะว่าอ้ายที่เพิ่นให้เฮามาถามเรื่องเฮ็ดรถซาเล้งเนาะ
อ๋อโดย
คันถามว่า อ่าคันแน่ว่าเอื้อยคันแน่ว่าเออพิมพ์ว่าเออบ่ได้เฮ็ดแล้วมันยากมันมีความจำเป็นแบบนี้แบบนี้
โดย
ก็ให้เพิ่นเบิ่งผ่านคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้ส่งให้อ้ายเพิ่นเบิ่งและบัดนี้คันแน่ว่าอ้ายว่าเอออ้ายที่อยากช่วยเหลือนี่ก็คือว่าเรื่องรถซาเล้งถ้าเกิดว่าอ้ายอ้ายอ้ายเข้าใจแล้วว่าเฮ็ดบ่ได้ก็คือถ้าอยากให้สะพิมพ์อยากให้เพิ่นช่วยแม่พรทางสะพิมพ์เรื่องนี้ก็ก็โอเคเนาะถ้าสมมุติคือจัง
โดย
อ่าเซาเซากึมคิดว่าถ้าเงินในจำนวนสองร้อยดอลนี่ถ้าเกิดว่าเพิ่นถ้าเพิ่นซอยมากก็คือสามารถไปหาหมอได้แม่นบ่
โดย โดย
อืมเนาะอ้าย
เพราะเพราะว่าแผลกดทับนี่คือเฮาก็ล้างมานี่มาสี่ปีแล้ว
อื ม
แล้วบัดนี้เฮาก็บ่รู้ว่าเดือนใด
อืม
อาทิตย์ใดปีใดจั่งสิดี
อืม
และค่าใช้จ่ายเฮาก็ออกไปตลอดนี่ล้างบาดนี่สองเทื่อล้างคือตอนเช้าแม่เพิ่นอาบน้ำแล้วก็ล้างเทื่อหนึ่งแล้วก็ตอนแลงแม่เพิ่นอาบน้ำแล้วก็ล้างเทื่อหนึ่งแต่อุปกรณ์ที่เฮาใช้จ่ายนี่
อื ม
ถือว่าหนักสมควรได้สี่ปีเนาะ
โอ้ แม่น
แล้วบัดนี้ก็ซื้อก็มีแต่ซื้อของ
อันนี้ให้เพิ่นเลยนี่ฝากอาจารย์เมย์เพิ่นถือมาจากอเมริกาให้แพมเพิร์สน่าสิใส่ดีเพราะว่า
ฝั่งน้องเลย โอ้
เอามาจากอเมริกาแม่
แม่น
อย่าหลายมาฮอดแล้ว
ลองใส่เบิ่ง
อาจารย์เมย์ว่าอาจารย์เมย์เพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นถือมาจากอเมริกามาฝาก
ก็ถือไว้เนาะสิให้บ่ <laughs> จะเพิ่นสิถือไว้บ่ซั่น
เพิ่นให้ใส่ได้ก็ใส่เพิ่น
เอ้ยสาวหลายดิ
ข่อยอันคนเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็เลยแกะเบิ่งอ่ะนะ
โอ
แม่น้
สงสัยมันมันถึกมันอันนี้เด้อ
โอ้ยเป็น เป็นสลิปนะ
มันอยู่ในกระเป๋าอะนะเครื่องแม่นแม่น
อืมโดย
มันน่ะใส่ได้อยู่เพราะว่ามันได้ถุงแหละเขาพี่น้องผู้บ่เคยเพิ่นแกะเบิ่งมันเป็นอะไรแพมเพิร์ส
แม่นเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาจากอเมริกาเนาะ
แม่นมันเป็นอะไรมันคืออยู่ไทยบ่หยังหั้นนะเซากลุ่มก็บ่เคยเห็นดอก
เนอะ
โดย โดยโดยขอบใจหลายๆแม่
ดูอาจารย์เมย์เนาะ
ใจหลายๆแม่อาจารย์แม่
อาจารย์เมย์เนาะ
แม่เพิ่นมาเฮ็ดเรือนสาวผู้ทร
อ๋อ
อ่าแล้วก็แบบเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่างปฏิกี้สกุลเหมือนสิพาเพิ่นไปเล่นเจ้าอยู่แต่เพิ่นยังบ่แล้วเวียก
โดย
เนอะ
โอ้ที่สะพิมพ์เว้าเรื่องว่าอยากพาแม่ไปกวดเพิ่มเติมเนาะ
โดย
แต่ก็ยังบ่มีเงิน
โดย
โอ้แต่พอจะไปกวดว่าจะไปเบิ่งมันมีวิธีรักษาให้หายขาดบ่เนาะ
โดยคือแบบว่า คือเฮาเฮ็ดก็อันล้างบาดก็ตามที่หมอเพิ่นแนะนำหั้นแหละ
โดย
แต่ว่าบาดน่ะก็ยังบ่ดีจักเทื่อ
โดย
ก็เลยอยากไปให้เพิ่นแนะนำตืม
โดย
โดย
อืมก็ได้ก็ได้ลองเบิ่งก่อน กะสิลองอ่าเซากึมจะลองแนะนำอ้ายเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นจะซอยเหลือทางสาวพิมพ์ด้านนี้บ่ถ้าเพิ่นว่าโอเคอ้ายอ้ายบ่ได้ซอยก็คือแล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นมีเจตนาอยากให้สาวพิมพ์เนี่ยเฮ็ดซาเล้งถ้าบ่ได้ซาเล้งก็คือสาวกึมสินำเสนออยากให้เพิ่นซอยด้านนี้ ก็เห็นดีนำอยู่ถ้าไปกวดคืนว่าหมอด็อกเตอร์เพิ่นสิแนะนำว่ารักษาบาดแผลได้แนวใดบ่
โดย โดย
เพื่อว่าให้มันหายขาดเพื่อว่าบ่ให้มันมาต้องมานั่งล้างแผลมานั่งแบบนี้เนาะมันก็ลำบากพอสมควร
โดย
ซื้อน้ำเกลือซื้ออีกสองตุก
มื้อละบ่
บ่แล้วเขาก็ล้างแต่ละมือแต่ละมือนะซื้อมาเทอละสองตุกเทอละสามตุกเอาอยู่ในนั้นบ่บ่แล้วจะเธอบ่
ลำบากเนาะ แม่นนะ
ตุกหนึงเนี่ยมันล้างได้จักเทื่อแม่
ก็หลายเธออยู่ลูกสี่ห้ามือพุ่นแหล้วแต่ว่ามันก็บ่สิ้นสุดกับความซื้อนะนะลูก
แม่นแม่นแม่น
ซื้ออยู่ตลอด
ซื้อตลอดเนาะ
โดยซื้อตลอด
ก็บ่ไหวเด้เนาะแม่พร
โดยก็บ่ไหวได้เนาะทาง
อืม
อันเคิงบ่แม่นทอดน้ำเกลือทางผ้าก๊อตทางเพชรกาวเอาอยู่นั่นน่ะ
คือ คือมันสุด คือสุดล่างบาทนี่เด้อมัน ผ้าอันผ้าก๊อซอันติดอันกั้นน้ำ หาผ้าก๊อซโรงพยาบาลอันติดอีกไม้สำลีที่ต้องเสร็จอีก
ก็คือแม่จกให้เบิ่งนั่นแหละ
แล้วมันนี่ก็อัน เทปติดข้างนอกอีก
อืม
น้ำเกลือ อ่า แล้วก็ อันบัดนี้เฮาซื้อระยะเวลานี่มาสี่ปีแล้วซื้อเครื่องแบบนี้นะก็ มันก็อยากให้มันดีนะมันมันเมื่อยกับตัวค่าใช้จ่ายตัวนี้แล้วนะ ก็อยากไปให้หมอเพิ่นเบิ่งน่ะ
ซื้อว่านมาซื้อนี่ก็เงินอันท่านพุทธบูชาเพิ่นพระให้พันห้านั่นแหละลูก
อืม
เด้
เอามาซื้ออันบ่ได้เอามาก็ซื้อตัวนี้แหละ ซื้อตัวนี้แล้ว
ก็เงินที่ว่าอันที่ว่าอันเอื้อยเพิ่นให้มาซอยที่พันหาน่ะก็ได้ทั้งผ้าอ้อมเด็กน้อยได้ทั้งผ้าอ้อมผู้ใหญ่
อืม อื
แล้วก็น้ำเกลือสุดล้างบาทนั่นแหละ
นี่แหละก็สูตรล้างบาตรนั่นแหละ
โดยก็ขอบใจทางเพิ่นเนาะ
โดยขอบใจ
ขอ
ทางเพิ่น
หลายๆ
ขอบใจ
ไปเพิ่นอาจจะมาเบิ่งคลิปนี้
โดย
ขอบบุญขอบคุณนำท่านพุทธบูชาเด้อ
เพราะว่า โดย
ที่ช่วยแม่มาพันห้านะแม่ก็ใช้ อันเครื่องจำเป็นแม่นี่แหละ
โดยโดยโดยเพราะว่าเพิ่นก็ว่านำเฮาอยู่ว่า
โดย
เพิ่นจะซอยมาจนกว่าสาวพิมพ์จะได้งานเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นซอยมาคือเพิ่นว่าว่า
โดย
ถ้าได้สักคือว่าเขาก็บ่จื้อแล้วเขาบอกแม่ไปเนาะแล้วก็ดีของเนาะเขามาเบิ่งอยู่ตลอดนะ
ไปสว่างก็สิไปหาเลาะเบิ่งเพื่อนสาพิมพ์อีกเนาะให้สาวกึมเพิ่นนั่งดินน้ำสาพิมพ์กับแม่พรก่อนเนาะพี่เนาะ
ก็เลยแบบโอ้บ่เป็นหยังก็เลยปะเพิ่นเพิ่นก็คือสิแบ่งเบาภาระได้หลายแล้วเนาะ เพิ่นคือสิแบ่งเบาไปได้หลายแล้วเพิ่นบอกว่าเออนี่
อืม พุด
ค่าช่วยค่าแพมเพิร์ส
ถ้วยบ่วงสาพิมพ์ขึ้นมาหลายแท้นี่
ป้าถูกบัวเพิ่นเพิ่นใส่จักคนนี่เนาะ
เนาะ ปันว่าเฮ็ดงานเนาะสลาย เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงสร้างพี่น้องเอ้ยตั้งตอนเที่ยงเนาะ เพิ่นก็สิหลายแน่เนาะทั้งสร้างมาเฮ็ดเฮือนก็สามคนพี่น้อง รวมถึงเฮือนเพิ่นอีกเนาะเป็นหาคน เพิ่นก็ใส่เครื่องของกินเนาะมันก็เลยหลายพี่น้องเอ้ย โอ้หน่อไม้เพิ่นเกิดบ่ทันเลยเนาะทีมงานมา เรื่อยโพดพี่น้อง อืมพุ่น
ยูทูบเบอร์ก็มาหลายเนาะเพิ่นก็บ่ทัน
<laughs> ไม่ปรุงน้ำโกทันสลายเอ้ย ว้าผูกยอดใหญ่ครับผูก เพิ่นว่าเห็นแนวบ่
ฝนตกเนาะมันก็สิออก
อืม
ใหม่มันก็สิเริ่มออกงามขึ้นแล้วเนาะเพราะว่า
สงสัยสองยอดนี่เพิ่นว่าเห็นแนวบ่สลาย
ฉันก็เพิ่นบ่อยากฉันก็
บ่
เพราะว่าเพิ่นแกงเรื่อยเนาะมีแต่หน่อไม้เพิ่นกินเรื่อยแล้วก็เพิ่นก็ป้าให้มันใหญ่ดีว่าให้มันหลาย
ว่า ตัวนี้เพิ่นมันอาจสิบ่บ่ออกลายเนาะเพราะว่ามัน
ไว้แกง เอาไว้แกงเลี้ยงสร้างเนาะ
มันแก่แล้วสงสัยสลาย
พอตั้งเรื่องของเพิ่นเนาะพอแบบว่าพอเพิ่น พอบล็อกผักก็เออ
ห้องน้ำสาพิมพ์พี่น้องเอ้ย ก็ใกล้สิเสร็จแล้วเนาะ
คนอื่นก็ใช่เพราะว่านี่ก็เป็นทางอากาศ
ก็กลับมาบทสร้างผสมปูนอีกคือเก่าเนาะ
โดย
สุมาบ่เฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ได้
บ่
บ่แม่นเนาะ
บ่เท่าเด้
อืม เป็นตาเจ็บแอวเนาะ
โดย
ผสมปูนนี่
โดยโดย
แต่ว่าเพิ่นก็ลืมแล้วเนาะเพิ่นสิลืม
เป็นชิ้นเลยติ
ของน้ำเพิ่นคือสิบ่ได้ใส่นะมีแต่ปูนเนาะ
โดย โดย
ปูนเต็มอายะอยู่ เพิ่นยังเก็บปูนอยู่ห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใช้
ยังบ่เสร็จสิ้นปานใดเนาะ
แต่แต่ว่าเพิ่นเอาไว้เก็บปูนเนาะเพิ่นบ่ได้บ่ใช้
ห้องน้ำเพิ่น แม่น ยังบ่ยังบ่ทันใส่ ประตูเพิ่นก็ใส่เรียบร้อยแล้วประตูห้องน้ำเนาะ
สร้างสร้างคือหยังสร้าง
คือพัน
พัน
โดย
โอ้ตอนนี้สร้างพันเพิ่นกำลังตักปูนเนาะ เพราะว่าสร้างอื่นก็จะเป็นคน โบกเนาะสร้างพันเพิ่นเป็นคนสมปูนหิวปูน
โดย
เบิ่งเพิ่นกับช่วงสิเป็นตาเจ็บแอวเนาะสาลาย อืม ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะสว่างที่ได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี